ฮะ โอ้
โปรดมีสติและอย่าทำอะไรตุกติก
เห็นสิ่งใด ก็อย่าไปสนใจ
ในควันพวกนี้มันก็ทำอะไรพวกเราไม่ได้อยู่แล้ว
ตั้งจิต ให้มั่น
มันได้แค่ก่อกวนทำลายพิธีพวกเรา
จิต จิต มันได้แค่ก่อกวน
เฮ้ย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 
รุ่นพี่ ระวังด้วย คุณอริ คุณฮาเดสและก็
ตกกระตุก
ข้างหลัง
โอ้
อย่าไขว้เขว ตั้งจิตให้มั่น
ฮะ
ตั้งจิตให้มั่น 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 อย่าไขว้เขว ควันเหล่านี้ทำอะไรพวกเราไม่ได้ หากเราไม่สนใจมัน
โอ้ยโอ้ยเฟรมกู
ตั้งสติเอาไว้ อย่าให้มันควบคุมได้
กูลืมทับมีอีกแล้ว